a p p พลิเคชัน ProS Mobile iPad Edition ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ gadget และเทคโนโลยีกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งไม่เพียงแต่วัยรุ่นและวยัยทำงานเท่านั้นปัจจุบันนักลงทุนสูงวัยหลายๆท่านพกพา iPad เพื่อติดตามราคาและซื้อขายหุ้นแทนการพกพาคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กแบบเดิมๆเ,เพราะว่าน้ำหนักเบาพกพาไปได้ทุกที่ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส วันนี้ผมอยากจะแนะนำระบบ f u l l y i n t e g r a t e d บน POEMS Mobile iPad Edition ที่จะช่วยให้การลงทุนคุณเป็นเรื่องง่ายครับ mm hmm. คุณสามารถใช้ username และรหัสผ่านชุดเดิมได้ทันทีทั้งจากบน PC และ Mobile Application ราคาหุ้นที่ตั้งดูประจำบนคอมพิวเตอร์จะถูกซิงค์ข้อมูลขึ้นมาอยู่บนมือถือของคุณด้วยการทำงานผ่านระบบ Cloud ์ตรวจสอบราคาหุ้นและสัญญาอนุพันธ์แบบเรียลไทม จากการทดสอบพบว่าความเร็วไม่แตกต่างจากจอซื้อขายของเจ้าหน้าที่การตลาดมากนักไม่ว่ามือถือของคุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไหนไม่ว่าจาก WiFi หรือ3 G ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดส่งคำสั่งซื้อขายง่าย,ายๆด้วยตัวคุณเองเพียงปลายนิ้วสัมผัสทั้งคุณและอนุพันธ์ตรวจสอบสถานะคำสั่งที่คุณหรือเจ้าหน้าที่การตลาดตั้งไว้พร้อมยังสามารถยกเลิกคำสั่งด้วยตัวคุณเองได้อีกด้วย Poems Mobile iPad Edition ช่วยคุณไม่พลาดโอกาสในการลงทุนได้อย่างไรยกตัวอย่างคุณให้เจ้าหน้าที่การตลาดของคุณตั้งคำสั่งซื้อขายไว้ถึงเวลาคุณติดประชุมหรือขับรถคุณไม่สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่การตลาดของคุณได้เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน app บน iPad คุณก็สามารถตรวจสอบราคาส่งคำสั่งซื้อขายและยกเลิกคำสั่งซื้อขายได้ทันทีและด้วยแนวคิดการออกแบบให้ใกล้เคียงกับการใช้งานบนเว็บไซต์ทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องเรียนรู้ที่จะใช้งานเพิ่มเติม และอีกหนึ่งฟังก์ชันพิเศษคือ Money Management ที่ช่วยให้คุณทำธุรกรรมบริหารสินทรัพย์ระหว่างบัญชีหุ้นอนุพันธ์กองทุนรวมที่อยู่กับหลักทรัพย์ฟิลิปเป็นเรื่องง่ายไม่ว่าจะเป็นแจ้งฝากถอนโอนตัดเงินค่าทางเียนต่างๆช่วยลดขั้นตอนในการส่งเอกสารทางการเงินอีกต่อไปหากนักลงทุนท่านใดสนใจสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App p ปสโตร์โดยใช้คำค้นหาที่ว่า poems เว้นว e ั m o b i บ e าย แล้วเลือก iPad Edition แล้วโทรมาขอรับเดโมแอ c o u n t เพื่อทดลองการใช้งานได้ฟรีและสำหรับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่น try p o EMS สำหรับนักลงทุนที่เปิดบัญชีและซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตภายในสาสิเตุลาคมสะสมค่าคอมมิชชั่นครบ1,000บาทรับทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า500บาทสนใจเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์ฟลิปโทร0 2 6 3 5 3 1 2 3